เดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องที่2กันในคืนนี้ฮะเป็นเรื่องของน้องเอ๋นะบนบานศาลกล่าวเป็นประสบการณ์รุ่นน้องครับเหตุการณ์เกิดขึ้นณยังพื้นที่หลังโรงเรียนในจังหวัดหนึ่งก็แล้วกันผ่านมา3ปีแล้วครับแล้วก็ตอนนี้น้องเอ๋อยู่ในสายเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับน้องเอ๋
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
น้องเอ๋ครับมากันที่เรื่องนี้ครับบนบานศาลกล่าวประสบการณ์รุ่นน้องเกิดขึ้นที่พื้นที่หลังโรงเรียนในจังหวัดหนึ่งจังหวัดบอกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะบอกไม่ได้ทีนี้เอ๋กลัวว่าถ้าเกิดว่าเอ๋บอกไปแล้ว
ครับ
กลัวมันจะบอกผิดด้วยแหละไม่แน่ใจ
โอเค โอเคโอเคงั้นเราข้ามจังหวัดไปนะเหตุการณ์เกิดขึ้นมา3ปีรุ่นน้องคนนี้เล่าอะไรให้เราฟัง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ป๋องอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับ จ้ะ
แล้วก็สวัสดีทีมงานแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในห้อง
ครับ
stream สดนะคะ
อือฮึ
คือเรื่องราวเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าบางคน
ครับ
อาจจะเคยฟังมาบ้างแล้วจากเจ้าของเรื่องนะคะที่ไปเล่า
อืมๆๆ
ยังไงก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่า
ครับ
เอ๋นำมาถ่ายทอดถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะ
อืมครับอือฮึ
ค่ะเรื่องราวนี้ก็คืออาจจะเกิดมามากกว่า3ปี
ครับ
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับศาลศาลหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน
อืม
นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องส้มน้องส้มเนี่ยเขารับฟังมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อ
นะคะ น้องส้มเล่าให้ฟังว่าเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะส้มเนี่ยเขาได้ย้ายโรงเรียน
ครับ
ต้องไปเรียนอยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่ง
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยเขาต้องเรียนอยู่ม.ปลาย
ครับ
ด้วยการที่ว่าตามคุณพ่อคุณแม่ในการที่ทำงานนะคะ
อืม
ทีนี้พอเรียนไปได้ตอนนั้นน่ะส้มได้มีโอกาสไปรู้จักกับน้องแตงโม
ครับ
ค่ะน้องแตงโมเนี่ยก็คือสนิทกันกลายเป็นว่าในช่วงที่เรียนปีสุดท้ายหมายถึงว่า เขาเรียกว่าม.ปลายใช่ไหม
อืมๆ
ตอนที่เรียนม.ปลายเนี่ยก็เลยสนิทกัน
ครับ
แตงโมเนี่ยเป็นเด็กที่หน้าตาดี
อืม
หุ่นดี แต่ว่าเขาเนี่ยเรียนไม่ค่อยเก่ง
ครับ
การเรียนนี่คือจะเป็นอะไรที่ปานกลางแต่ว่าทางครอบครัวเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่กดดัน
อืม
ตรงที่ว่าลูกฉันต้องเรียนเก่ง
ครับ
ถ้าเกิดว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องได้มหาวิทยาลัยที่มันดีๆ
อืม
เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าสิ่งที่ครอบครัวกดดันเนี่ย
ครับ
แตงโมก็เลยมาเล่าเรื่องหลายๆอย่าง
อา
ให้กับส้มแล้วก็เพื่อนในกลุ่มฟัง
ครับ
จนมีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะประมาณสักกลางเทอม
อืม
ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะไปเอนทรานซ์นะจะไปสอบมหาวิทยาลัย
อืม
ก็ได้ข่าวมาว่าด้านหลังโรงเรียนเนี่ย
อืม
จะมีศาลศาลหนึ่ง
ครับ
อยู่ เขาก็เลยพูดกับส้มว่าเฮ้ยส้ม ได้ข่าวมาแบบนี้ว่าไปไหมเกิดจะไปบนบานศาลกล่าวอะไรเกิดมันได้ขึ้นมาจะได้ดี
อืม อืม
ส้มบอกเฮ้ยจะไปจริงๆหรอเหมือนในใจของส้มอ่ะ
ครับ
เขาก็ไม่มั่นใจหรอกว่าสิ่งที่ได้ยินมาเนี่ย
อา
มันจะเป็นความจริงหรือเปล่า
อา
แต่อะไหนๆเพื่อนอยากไปก็ไปเป็นเพื่อนละกัน
ครับ
เพราะว่าไม่มีใครเป็นเพื่อนแตงโมเลย
อืม
ค่ะแล้วพอตอนเย็นของตอนเลิกเรียนเนี่ยแตงโมกับส้มเนี่ยเขาก็เตรียมเลยไปเอาดอกไม้ธูปเทียน
อืม
แล้วก็เดินไปด้านหลังของโรงเรียน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะคะด้านหลังโรงเรียนมันเป็นที่ว่างแต่ว่าเป็นที่ที่รก
อืม
มีต้นไม้มีต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมด
ครับ
ส้มบอกว่าตอนนั้นที่ไปอะค่ะมันก็เริ่มคือเย็นแล้วเริ่มจะโพล้เพล้
อืม
บรรยากาศตอนนั้นนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องกลัวผีอย่างเดียว
อืม
กลัวได้แม้กระทั่งคน
อา
ที่จะมาซุ่มทำร้าย
ครับ
หรือสัตว์มีพิษได้หมดเลย
เออ
ความที่ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยไปกันสองคนพอไปถึงหน้าศาล
ครับ
เจ้าส้มก็มองซ้ายมองขวา
อืม
ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะเกิดแบบกลัวอันตราย
ครับ
ทีนี้ในขณะที่มึงมองรอบๆอยู่อะค่ะ
เออ
เจ้าแตงโมเนี่ยเตรียมจุดธูปแล้ว
ครับ
เขาก็อ่ะเขากำมาหนึ่งกำเลยหันมาถามไอ้ส้มมันต้องจุดกี่ดอกวะ
อืม
ส้มยังไม่ทันที่จะตอบอะไรอ่ะ
ครับ
เจ้าแตงโมเขาก็ไปจุดไงคะพี่ป๋อง
เออ
พอจุดเสร็จปุ๊บเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่า ตอนนี้เราชื่อแตงโมนะ
อืม
เรามาขอบนบานศาลกล่าว
ครับ
เราขอสอบให้ติดมหาวิทยาลัย
อืม
ถ้าเกิดว่าติดแล้วเนี่ยอยากได้อะไรก็เอาไปเลยฉันให้หมด
ครับ ครับ
พอพูดประโยคนี้ค่ะส้มก็ตกใจพอได้ยินประโยคนี้เข้าหูก็เลยหันมามองไอ้เจ้าแตงโม
เออ เออ
แล้วก็ถามเฮ้ยแตงโมทำไมพูดอย่างนั้น
อืม
แต่ก็ไม่ทันแล้ว
ครับ
แตงโมเอาธูปอะค่ะปักลงดินไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
พอเสร็จปุ๊บส้มก็เลยบอกว่าเฮ้ยกลับเถอะกูว่ามันไม่ค่อยดีว่ะ
อืม
พอในขณะที่กำลังจะชวนกลับกันเนี่ย
ครับ
อยู่ดีๆอะค่ะมันมีลมที่แรงมากพี่ป๋อง
อืม
มาเหมือนกับพัดอยู่รอบตัวของเขาสองคนน่ะ
ครับ
เจ้าส้มก็เริ่มแล้วเริ่มกลัวกลัวผีกลัวคนกลัวหลายๆอย่าง
อื มๆ
เขาก็เลยบอกไปเถอะแตงโมกลับ ในขณะที่กำลังเดินกลับกันนะคะ
ครับ
เจ้าส้มก็เลยหันไปถามไอ้เจ้าโมว่าเฮ้ยโมมึงพูดอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะเว้ย
อื มๆๆๆ
กูไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มึงขอไปเนี่ย มันจะได้จริงหรือได้ไม่จริง
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันได้จริงขึ้นมาเนี่ย มึงให้เขาได้หรือเปล่า เกิดเขาขออะไรที่มากไปกว่านั้นน่ะ
เออ เออ
เอาชีวิตมึงมึงจะทำยังไง
เออ
ไอ้โมก็เลยบอกว่ามึงจะบ้าเหรอไอ้ส้ม
ครับ
มีศาลเจ้าที่ที่ไหนจะมาเอาชีวิตคน
เออ
มันก็นอกเหนือแต่แค่ว่าผลไม้ดอกไม้หัวหมู
อาๆครับ
ส้มก็เลยก็แล้วแต่มึงแล้วกันเขาก็เลยเดินกลับบ้านก็แยกย้ายกันไป
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นนะคะมันก็ถึงช่วงเวลาที่จะต้องไปสอบเอนทรานซ์พอดี
ครับ
สรุป แตงโมสอบได้
อืมๆๆ
มหาวิทยาลัยที่ไม่น่าจะได้
แต่ได้
แต่ได้
อืมๆๆ
แล้วด้วยความดีใจก็คือพ่อแม่เป็นหน้าเป็นตาเลยไปคุยให้คนนู้นคนนี้ฟังว่าลูกฉันเรียนเก่ง
ครับ อืม
ส่วนไอ้เจ้าโมเนี่ย คิดอยู่ในใจอย่างเดียวว่า สบายแล้ว
อืม
คราวนี้ไม่ต้องโดนพ่อแม่กดดันแล้ว
ครับ
ได้ออกมาจากบ้านสักทีซึ่งจะไปอยู่หอ
อืม อืม
ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยทั้งส้มแล้วก็แตงโมเนี่ย
ครับ
ก็ได้แยกย้ายกันไปเรียนมหาวิทยาลัยคนละที่มหาวิทยาลัยนะคะ
อืมอืม
พอแยกย้ายกันเรียนเสร็จ การที่จะมาเจอกันเนี่ย มันก็จะเจอกันน้อยลง
ครับ
แต่ว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์เนี่ย ก็ยังเหมือนเดิม
อืม
พอเรียนไปได้สักระยะหนึ่งอะค่ะด้วยความที่แตงโมก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย
ครับ
ว่าตัวเองไปขออะไรกับศาลเจ้าที่ไว้
อ๋อๆๆเหมือนลืม
เหมือนลืมด้วยความที่ตัวเองมีความสุขแล้วอะไม่ต้องโดนอะไรที่มากดดัน
อืมๆๆ ครับ เออ
จนอยู่มาสักระยะหนึ่ง แตงโมโทรมาหาส้ม
ครับ
แล้วก็บอกกับส้มว่าส้ม พักนี้กูฝันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เออ
กูรู้สึกว่ากูกลัวๆยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ส้มบอกมึงฝันอะไร เนี่ยกูฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะ
เออ
ใส่เสื้อแขนกระบอกแต่ว่าเสื้อนี่เก่ามากเลยนะ
ครับ อืม
แล้วก็นุ่งเหมือนกับว่าเป็นสโลงผ้าซิ่นนะคะ
ครับ
สีดำๆมอๆเหมือนตัวสกปรก
เออ
ผมเผ้านี่ยาวรุงรัง
ๆครับ
เบ้าตาคือดำเหมือนลึกโบอะค่ะ
อือครับ
อ้าวเขาบอกว่าตอนที่กูฝันเห็นผู้หญิงคนนี้
เออ
แรกๆอะ กูฝันเห็นเนี่ยเขายืนอยู่ไกลๆแต่พอกูฝันหนักๆเข้าบ่อยเข้าอ่ะ
เออ ครับ
เหมือนระยะห่างในความการที่เขายืนอยู่อ่ะ มันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
เออ
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเมื่อคืนเนี้ยกูฝันว่าเขาอ่ะบึ๊บมาอยู่ใกล้ตรงหน้ากูเลย
เออ
ห่างกันแค่คืบเดียว
อะฮะ
แล้วอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้ก็ตะโกนใส่หน้ากูว่า มึงต้องชดใช้
อา
แตงโมก็ตกใจในฝันว่าคืออะไร
ครับ
ก็เลยเล่าให้กับส้มฟัง แล้วส้มก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย หรือจะเป็นเรื่องที่ไปบนบานเอาไว้ไปขอเอาไว้หรือเปล่า
อื ม
แต่ในขณะที่ส้มกำลังคิดอยู่เนี่ย
ครับ
ส้มก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราจะคิดมากเกินไปจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
อืม อืมๆๆ
อ่ะหรือว่าเพื่อนเรียนหนัก ก็เลยยังไม่ได้ทักเรื่องนี้ไป
ครับ
หลังจากนั้นค่ะทิ้งระยะมาอีกเรื่อยๆแตงโมก็ฝันแบบเนี้ยเรื่อยๆแล้วจนมาวันหนึ่งคุณแม่ของแตงโมอ่ะ
เออ
โทรมาหาส้ม
ครับ
บอกว่าส้มตอนเนี้ยแตงโมป่วยมากเลยนะ
เหรอ
ป่วยถึงขั้นเหมือนเรียนไม่ได้
เออ
แม่อยากจะ drop การเรียนเอาไว้
ครับ
เพราะเหมือนกับเขาหวาดระแวงอะไรก็ไม่รู้ ถึงขั้นจะต้องเอาไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับทางโรคจิตอะค่ะ
อ้าวเหรออ๋อป่วย
ใช่
ทางจิตเหรอ
กลายเป็นแบบนั้นไปเลยทีนี้พอไปรักษาเนี่ยช่วงนั้นนะคะยังไม่ได้นอนที่โรงพยาบาล
เออๆครับ อืมๆ
ยังมีการที่ว่ากลับมาบ้านได้
ครับ
ไปเรียนหนังสือได้บ้าง
เออ
แต่เรียนไม่รู้เรื่อง
อืม
พอหนักๆเข้าอะค่ะส้มได้ยินข่าวแบบนี้จากคุณแม่
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมแตงโมแล้วกัน
เออ
พอตอนนั้นนะคะส้มอะตัดสินใจที่ไปเยี่ยมเพื่อนแต่ตอนนั้นเพื่อนดรอปการเรียนไปแล้วนะ
เออ
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
พอส้มไปเยี่ยมอะส้มตกใจมากเลย บอกว่าแตงโมอะผอมมาก
อืม อืม
คือความสวยของเขาหายไปหมดเลยพี่ป๋อง
ครับครับอืมๆๆ
ผอมเหมือนคนที่แบบว่า ผอมโซป่วยหนักเบ้าตาลึก
อ๋อเหรอ
แต่ยังพูดจารู้เรื่อง
เออ
แต่มันเหมือนกับคนเหม่อลอย
ครับ
พอส้มเห็นแบบนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงแบบจะทำยังไงดีอ่ะหรือว่าจะเล่าเรื่อง
อืม
ที่เคยไปทำเอาไว้ในตอนม.ปลายให้แม่ฟัง
อืม ครับ
พอส้มตัดสินใจที่จะเล่า แม่เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า
อืม
เนี่ยส้ม เมื่อตอนที่แม่เนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ที่ไปดูแลแตงโมอ่ะ ตอนนั้นนะแม่ออกมาทำธุระที่หน้าโรงพยาบาล
อืม
มีแม่ชีท่านหนึ่ง
ครับ
เดินมาทักแม่ บอกว่า เธอรู้ไหม ว่าลูกสาวของเธอโดนผีตามเอาชีวิตนะ
อืม อืม
แม่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
ครับ
ส้มก็เลยบอกว่าแม่ เหตุการณ์เนี้ย มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่หนูไม่ได้เล่าให้แม่ฟัง
เออ
ส้มก็เลยเล่าให้แม่ฟัง
ครับ
บอกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ แม่เขาก็เลยตกใจก็เลยบอกว่าจริงหรือเปล่าลูก
อืม
เพราะว่าหลังจากที่แม่ชีทักน่ะ
อืม
แม่ฝัน ถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ใส่เสื้อแขนกระบอก
อืม
ผ้าถุงสีดำมอมอเนื้อตัวสกปรก
หือ ครับ
เขามาหาแม่ในฝัน
อ๋อเหรอ
แล้วเขามาบอกว่า มึงต้องชดใช้ กูจะเอาชีวิตลูกมึง
อื้อฮือ
แม่ฝันแบบนี้แต่แม่ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นน่ะอาการของแตงโมแย่ลงแย่ลง
เออๆ
พอรู้แบบนี้ปุ๊บ แม่ก็เลยไม่สบายใจ
ครับ
พอรู้เรื่องราวทุกอย่างที่แตงโมไปบนเอาไว้
อืม
เขาก็เลยบอกกับส้มว่าเอาอย่างนี้แล้วกันลูก เดี๋ยวนัดวันกันเลยละกัน
อืม
ไปซื้อของที่จะไปแก้บนที่โรงเรียนนั้น
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนยังเปิดตัวอยู่
เออ
ส้มก็เลยบอกว่าได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวเรานัดกันแล้วกันนะ
ครับ
ว่าจะไปวันไหน พอหลังจากนั้นนะคะคุณแม่ก็เลยนัดกับส้มว่า
อืมๆ
ส้ม เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะ
ครับ
แม่จะซื้อของเนี่ยเตรียมเอาไว้เลยวันเนี้ย
อืม
แล้วส้มมาเจอกับแม่ที่นี่ตอนเช้า
เออ
เราจะไปไหว้ที่ศาลนั้นกัน
ครับ
พอตกกลางคืนค่ะในขณะที่แม่เนี่ยไปเตรียมของทุกอย่างเอาไว้ที่บ้าน
อืม
แม่ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม
อือๆๆๆ
มาเหมือนเดิม
ครับ
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวมากที่สุด คือผู้หญิงคนนั้นมีเชือกผูกอยู่ที่คอพี่ป๋อง
อืม
แล้วก็ลอยตัวเข้ามาหา
โอ้
แล้วก็พูดว่า มึงต้องชดใช้
ครับ
แล้วลักษณะเหมือนกับโดนแขวนคอห้อยอ่ะ
เออ
แม่เขาก็ตกใจว่าเฮ้ย ทำไมฝันแบบนี้อ่ะมันน่ากลัวมาก
เออ
ในขณะที่เขาตกใจอะค่ะมันก็คือเป็นเวลาเช้าพอดี
ครับ
แม่เขาก็เลยเตรียมตัวแต่งตัวแล้วก็โทรบอกส้มว่าอ่ะแม่พร้อมแล้วไปด้วยกันเถอะ
เออๆๆ ครับ
ส้มก็เลยมาที่บ้าน ในขณะที่ส้มเนี่ยกำลังจะมาที่บ้าน
อืม
แม่เขาก็เลยบอกกับพ่อว่าพ่อ เดี๋ยวแม่มานะ
อืม
แม่ขอไปทำธุระให้เสร็จก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ย จะเล่าทุกอย่างให้ฟัง
อา
เฝ้าลูกไว้ดีๆนะ
ๆครับ
ในขณะที่แม่กำลังพูดอยู่เนี่ยค่ะเขาก็เห็นนะว่าแตงโมเนี่ยนอนอยู่ในห้อง
เออ
ไม่ได้ลุกออกมา
ครับ
แม่กับส้มก็เลยเตรียมตัวขนของทุกอย่างใส่ถาด
เออ
ไปที่โรงเรียนแห่งนั้น
ครับ
แต่ในขณะที่ไปอะค่ะพอไปถึงที่ปุ๊บอะ ไอ้ที่หลังโรงเรียนน่ะพี่ป๋อง
เออ
มันกลับกลายเป็นว่ารกมากกว่าเดิม
อ๋อครับ
แล้วมันมีกลิ่นเน่า
อืม
อยู่ตลอดทางที่เดินไปเป็นทางแบบต้องบุกต้นหญ้าไปอ่ะ
ครับ
พอไปถึงหน้าศาลค่ะ สิ่งที่เห็นหน้าศาลนะตอนนั้นคือ มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเนื้อดิบ ทุกอย่างเป็นของดิบหมดเลยพี่ป๋อง
หือ อืม
แล้วมันก็มีกลิ่นเน่าน่าจะมาจากอาหารพวกนี้
อะฮะ
ซึ่งเป็นของดิบ แล้วมันก็มีถ้วยเลือดสดๆวางอยู่หน้าศาล
เฮ้ย ครับ
ส้มก็เลยนึกอยู่ในใจแล้วว่าเฮ้ย ศาลเจ้าที่ที่ไหนเขาจะมาไหว้เลือดไหว้ของดิบแบบนี้
เออ
แม่เขาก็เลยหันมามองส้ม
ครับ
แล้วก็บอกกับส้มว่าส้ม แม่ว่าคงไม่ใช่เจ้าที่ธรรมดาแล้วล่ะ
เออ
เพราะมันผิดปกตินะ
ครับ
แต่ในขณะที่กำลังพูดกันอยู่เนี่ยกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันก็ลอยมันอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
ซากเนื้อซากอะไรที่อยู่ตรงนั้นมันส่งกลิ่น
ครับ อืม
แล้วมันก็เริ่มมีลมพัดวนอยู่แถวนั้น
ครับ
ในขณะที่แม่กำลังจะจุดธูปอะค่ะยกมือไหว้
อืม
กำลังจะขอขมาแล้วพูดในสิ่งที่แตงโมเคยพูดอะไรไว้
อืมๆๆ
อยู่ดีๆค่ะถาดของที่แม่เขาเตรียมไปเนี่ย
ครับ
ตั้งเอาไว้อยู่บนมันเหมือนเป็นแท่นน่ะ
อา
มันเหมือนลักษณะโดนปัดอะค่ะพี่ป๋อง
เหรอ
ปัดคว่ำลงมาเลย
เออๆครับ
พอคว่ำลงมาเสร็จด้วยความที่ตกใจเขาก็ร้องกันน่ะแบบกรี๊ดกันสองคนว่า
เออ
มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เพราะว่าลักษณะการที่ถาดคว่ำลงมาเนี่ย
เออ
มันเหมือนโดนงัดอะพี่ป๋อง
ครับ
พอเห็นแบบนั้นเสร็จเขาก็เลยเอาอย่างนี้ละกันตั้งสติ ค่อยๆรวบรวมสติ เอาของใส่ในถาดใหม่
เออ ครับ
แล้วก็ยกไปวาง
เออ
แต่พอยกวางเสร็จ กำลังจุดธูปอีกหนึ่งรอบ
ครับ
อธิษฐานไหว้ อยู่ดีๆค่ะมันมีเสียงดังตุ๊บ
อืม
มาจากต้นไม้ด้านบน
ครับ
พอเสียงนั้นดังตุ๊บมาเขาสองคนก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดู
เออ
มันคือเท้าคนพี่ป๋อง
เฮ้ย
มันคือขาคนสองข้าง
ครับ
ห้อยลงมาจากต้นไม้
เออ
แล้วแกว่ง
ครับ
พอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมันเป็นขาที่ซีดๆแต่พี่ป๋องแล้วแกว่งเหมือนต้องการกำลังดิ้นน่ะ
เออๆครับ
พอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจคือธูปที่อยู่ในมือเนี่ยก็รีบปล่อย แล้วก็เลยเหมือนกับว่าตัดสินใจสองคนเนี่ยวิ่งไปจับเท้าอะเท้าสองข้างนั้นน่ะเอาไว้
เออ เออๆ ครับ
พอจับเสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นไปอะพี่ป๋อง
เออ
สิ่งที่เห็นตอนนั้นน่ะ
อะฮะ
มันคือแตงโม
เฮ้ย
แตงโมผูกคอตายอยู่บนต้นไม้นั้น
แต่เมื่อกี้แตงโมยังอุ๊ยขนลุกแตงโมยังนอนอยู่ที่บ้าน
ใช่ ใช่พอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจแล้วก็ร้องกรี๊ดคือไม่รู้หรอกว่าตอนเนี้ยคือเรื่องจริงหรือตาฝาด
ครับ อา
แล้วด้วยความที่เขาอยู่กันแค่สองคนแล้วเป็นผู้หญิงอะค่ะก็พยายามดันดันขาแล้วก็จะแกะแกะยังไงอะมันสูงอะ
ๆครับ เออ
ก็ดิ้นเขาก็ดิ้นดิ้นดิ้นอยู่แบบเนี้ย
ครับ
แล้วด้วยความที่มันช่วยไม่ได้อะค่ะ แรงดิ้นของร่างแตงโมนั้นน่ะ
อืม เออ
ก็ค่อยๆถอย
ครับ
หยุดดิ้นแล้วนิ่งไป
โอ๊ย เออ
พอเป็นแบบนั้นปุ๊บสองคนก็เลยทรุดเลยแล้วก็รีบโทรหาตำรวจ
อาๆ
ส่วนแม่เนี่ยก็รีบโทรหาพ่อแตงโม
ครับ
เพื่อที่จะถามว่าแตงโมอยู่หรือเปล่า
ใช่
สิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไร
เออ
พอโทรไปปุ๊บ เขาก็เลยถามว่าพ่อพ่อแตงโมอยู่ไหมแตงโมอยู่ไหม
อา
พ่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แม่เขาก็ร้องไห้ก็บอกว่าแตงโมแตงโมตายแล้วแตงโมตายแล้ว
เออๆๆ
พ่อเขาก็ตกใจเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
ใช่
ก็พ่ออยู่บ้านตลอดแล้วแตงโมก็อยู่ตอนเช้าก็ยังนอนอยู่ในห้อง
อา อา
เขาก็เลยไปดู สรุป แตงโมไม่ได้อยู่ในห้องค่ะพี่ป๋อง
เฮ้ย
ในขณะที่คุยและกำลังร้องโวยวายด้วยความตกใจอ่ะ
เหรอ
ตำรวจก็มาถึงพอดี
ครับ
แล้วก็ถามทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วเขาก็เลยเอาร่างของแตงโมอ่ะ ลงมาจากต้นไม้ต้นนั้น
เออๆ
กลายเป็นว่า
ครับ
เป็นแตงโมจริงๆค่ะพี่ป๋อง
มาตอนไหนวะ
ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า ร่างที่แตงโมนอนอยู่ที่บ้านนั้นน่ะ
เออ
มันคือร่างจริงหรือเป็นผีบังตา
เออตกลงอันไหนคือร่างจริงร่างไม่จริงอะ
ร่างที่จริงคือร่างที่ผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นนั้นค่ะ
โอ้โฮ ส่วนร่างที่บ้านอาจจะไม่ใช่ร่างที่จริงก็ได้เหรอ
ค่ะ
โอ้โฮ
อาจจะเป็นสิ่งที่ผี
ครับ
ทำให้เห็นว่าเป็นแตงโมนอนอยู่
โหดอะ
ใช่พอทุกอย่างจัดการเสร็จเรียบร้อยเกี่ยวกับศพ
ครับ
เขาก็เลยสืบเสาะกันว่าศาลเจ้าที่อันนี้มันคือศาลอะไร
อา
สรุปกลายเป็นว่าศาลอันเนี้ย มันไม่ใช่ศาลเจ้าที่
ครับ
อดีตเคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
ผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นนี้
ครับ
แล้วพอเขาตายเสร็จวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เออ
เฮี้ยนมาก
เออ
เที่ยวไปปรากฏร่างหรือไปหลอกหลอนคนแถวนั้น
ครับ อืมๆๆๆ
เขาก็เลยตัดสินใจ
ครับ
สร้างศาลขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้
เออ
มาอยู่ในศาล
ครับ
แล้วพอชาวบ้านรู้
อืม
ก็เลยมีการขอบนบานศาลกล่าวก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการ
เออๆ ครับ
แต่การที่ขอแล้วแลกเปลี่ยนน่ะ กลายเป็นว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
เออ
ใช้เลือดใช้ของดิบ
ครับ ของสด
ใช่
อืมๆๆ
มันเลยกลายเป็นว่า ไปทำให้วิญญาณดวงนี้
ครับ
แรงขึ้น
อ๋อ
ร้ายขึ้น และด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการน่ะ
ครับ
ความที่เด็กอะอยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองโดนกดดัน
อา
ก็เลยพูดไปแบบได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมัน
ครับ
กลับกลายเป็นว่าคำพูดที่พูดว่าอยากจะเอาอะไรก็เอาเดี๋ยวหาให้
เออๆๆๆๆๆ
กลายเป็นเอาชีวิตของแตงโม
ครับ โอ๊ย
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้
เดี๋ยวนะผมขออนุญาตปรบมือให้เอ๋ก่อน คืออย่างนี้คุณผู้ฟังต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเอ๋นะคุณผู้ฟังนะเป็นเรื่องของรุ่นน้องแล้วรุ่นน้องเนี่ยก็ไม่ได้เจอเองนะเหมือนรุ่นน้องเนี่ยไปฟัง มาจากอีกต่ออีกทอดหนึ่งถูกไหมเอ๋
ค่ะ
เหมือนน้องไปฟังมาอีกต่ออีกทอดหนึ่งแล้วน้องคนเนี้ยก็มาเล่าให้เอ๋ฟังแล้วเอ๋เอามาเล่าให้ผมและแฟนรายการฟังผมไม่รู้หรอกเรื่องเนี้ยอาจจะไปเคยเล่าที่ไหนยังไงผมไม่รู้จริงๆครับแต่ผมอ่ะไม่เคยฟังแต่สำคัญหัวใจของเรื่องคือคนเล่าคนถ่ายทอดก็คือเอ๋อ่ะ
ค่ะ
คือเอ๋ไปฟังมาแล้วก็ไปซึมซับมาแล้วก็รวบรวมแล้วก็เรียบเรียงแล้วมาเล่าได้แบบเฮ้ยพี่ยกนิ้วโป้งให้เลยคือพี่ไม่รู้หรอกฮะว่าตอนนี้ในห้องแชทเนี่ยคนไหนเคยฟังไม่เคยฟังจะเฉลยอันนี้พี่ไม่รู้จริงเพราะว่าพี่ไม่ได้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ดูข้อความในการแชทนะครับพี่เอาตัวเองวางเป็นที่ตั้งและทำทุกอย่างให้ว่างเปล่าเลยครับเหมือนพี่ไม่เคยรู้ไม่เคยฟังอะไรใดๆมาทั้งสิ้นและไม่เดาเหตุการณ์ด้วยนะครับแล้วก็พาเอ๋พาพี่ไปไหนพี่ก็ตามเอ๋ไปหมดเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจบเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันมีคำถามบางอย่างที่จะถามแล้วจะรู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับเพราะจากที่ฟังมาดูเหมือนทุกอย่างจะคลี่คลายละกับสิ่งที่เราค้างอยู่ในใจว่าอยากจะถามอะเนอะแต่สิ่งที่อยากจะชมก็คือนี่คือสิ่งที่อันเนี้ยผมเข้าใจแล้วว่าพี่ก็เป็นอย่างเอ๋หรือว่าเป็นอย่างนักเล่าหลายๆคนไม่ได้นะว่าฟังนะผมเล่าอย่างน้องน้องๆไม่ได้เลยครับน้องๆเก่งมากคือไม่ใช่เรื่องตัวเองด้วยนะแต่เป็นเรื่องที่ไปฟังมาอีกต่ออีกทอดหนึ่งด้วยนะแต่เล่าได้แบบชวนเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราแบบขนลุกสู้อ่ะ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เหมือนเราเข้าไปดูหนังแล้วเอ๋เป็นผู้กำกับหญิงอะนึกออกป่ะเหมือนเอ๋เป็นผู้กำกับหญิงคนหนึ่งแล้วก็กำกับหนังเรื่องเนี้ยบนบานศาลกล่าวแล้วก็ทำเป็นจอเป็นภาพเป็นหนังให้เราได้ดูอะแล้วพี่คือหนึ่งในคนที่นั่งดูนั่งฟังอะแล้วพี่สนุกกับผู้กำกับคนเนี้ยที่เขาเอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะเอ๋ออกตัวทีแรกเลยว่าฟังว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเอ๋นะเป็นเรื่องที่รุ่นน้องเล่าให้ฟังรุ่นน้องก็ไปฟังมาอีกต่ออีกทอดนึงนะครับ
<chuckles> อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งพอฟังแล้ว เก่งอะทำเอาพี่แบบ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
คนทำเอาคนวัย55ปี ขนลุกได้อ่ะ
<chuckles>
เออ
ขอบคุณค่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะมันมาจากสองทอดด้วยนะคะพี่ป๋อง
สนุก ครับ เหรอ
คือเรื่องนี้
ครับ
เอ๋รับฟังมาจากน้องตุ๊กติ๊ก
เออ
ค่ะน้องตุ๊กติ๊กเนี่ยเขาเป็นน้องที่สนิทกับเอ๋นี่แหละเขาจะมีเพจของเขาคือตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผี
ครับ อืม ครับ อืม
คือน้องเนี่ยรับฟังมาจากเพื่อนของเขา
ครับ อา
แล้วเขาก็มาถ่ายทอด
ครับ
ให้เอ๋แล้วก็พี่น้องท่านอื่นได้ฟังในรายการบางรายการนะ
อาๆๆครับ
ต้องชมน้องแล้วก็ขอขอบคุณน้องตุ๊กติ๊กด้วยแล้วก็น้องส้มแล้วก็ขอบคุณ
เออๆ ครับ
ครอบครัวของน้องแตงโมด้วย
ครับ
ที่หลายๆอย่างมารวมกันทำให้เรื่องราวนี้
เออ
ได้มาถึงน้องตุ๊กติ๊ก
ครับ
ได้มาถึงเอ๋แล้วก็ได้มาแชร์ให้พี่น้องเราได้ฟังกันค่ะ
โอ้โฮผมบอกว่ามาถึงยุคยุคหนึ่งจริงๆว่าฟังผมเข้าใจแล้วว่าเด็กๆสมัยนี้เก่งๆกันทุกคนเลยครับนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเอ๋ว่าฟังเราต้องยอมรับอย่างว่ารายการผีก็ดีในทุกรูปแบบนะเพจเผิดรายการผีปัจจุบันนี้เยอะมากว่าฟังครับนะครับหลายๆคนเป็นนักเล่าอาจจะไปเปิดchannel
ค่ะ ค่ะ
กันเองไปรวมกลุ่มรวมก้อนทำรายการอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ดีนะครับคืออย่างน้อยเราก็ได้เห็นพัฒนาการของรายการผีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็มองไปถึงอนาคตว่าฟังว่าเฮ้ยแสดงว่าคนในรุ่นเนี้ยเขาพัฒนาเรื่องของการลำดับเรื่องการเล่าเรื่องได้เก่งมากๆไม่รู้จะเป็นเพจไหนรายการไหนก็ตามแต่นะอย่างพี่เองหรือว่าน้องๆทีมงานอย่างพี่เองพี่มองว่าพี่เป็นแค่ตัวประกอบเองนะเป็นแค่เทรนเนอร์ด้วยซ้ำไปนะคือเหมือนกับส่งเอขึ้นไปชกนึกออกป่ะแล้วพี่ก็มีหน้าที่ในการบีบนวดให้น้ำนะครับเพราะสุดท้ายคนที่พาเรื่องมันไปเข้าสู่เส้นชัยเนี่ยมันคือคนเล่าก็คือเอ๋นี่แหละหรือว่าอีกหลายคนก็ตามแต่ที่มาเล่าในรายการนะครับแล้วปัจจุบันนี้อย่างที่บอกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
มันเยอะมากเอ๋ว่าฟังนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายการพี่ป๋องรายการพี่แจ็ครายการพี่คนนั้นคนนี้นะรวมไปถึงน้องๆที่ ทำเพจที่เป็นเรื่องเล่าเล่าเองก็มีให้คนโทรมาเล่าก็มีหรือว่าเพจที่ออกไปเดินสายล่าท้าผีก็เยอะเนาะนะครับ
ค่ะ
เก่งฮะชื่นชมครับแล้วก็คารวะเลยฮะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหอย่างเรื่องนี้ผมฟังก็สนุกนะครับ
<chuckles>
แล้วตอนนี้ข้อมูลที่เราได้รับมาเขาบอกไหมว่าศาลลักษณะศาลเป็นยังไงอะเอ๋
น่าจะเป็นลักษณะเหมือนศาลเพียงตาปกติเหมือนกับเป็นศาลไม้
สร้างด้วยไม้อ
ที่เราเห็นกันนะคะ
ื
ค่ะ
มนะฮะไม่ใช่ศาลพระภูมิเจ้าที่ไม่ใช่ศาลเจ้าที่เจ้าทางเป็นศาลของคนที่เคยมาผูกคอตายตรงเนี้ย
ค่ะ
และด้วยความเฮี้ยนชาวบ้านก็เลยมาสร้างศาลไว้แล้วก็เอาของคาวเอามาถวายแต่บังเอิญด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของแตงโมดันไปบนบานศาลกล่าวในบางอย่างที่ไม่ยอมบอกสิ่งของที่จะนำมาถวายบรรณาการ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เออคำพูดนี้แหละก็เลยย้อนกลับมาที่แตงโมคือให้อะไรขออะไรก็ได้และสุดท้ายวิญญาณตนนี้ก็ขอชีวิตแตงโม
ค่ะ ใช่
แล้วแตงโมก็มาจบชีวิตณตรงจุดเนี้ยจุดเดียวกับวิญญาณตนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยที่เขาเคยเป็นคนแล้วมาผูกคอตายที่นี่
ค่ะ
ก็คือที่เดียวกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็ผมใช้คำว่า โหดและใจร้ายมากนะวิญญาณตนนั้นน่ะโอ
<chuckles> เอ๋
้
เอ๋ เอ๋ไม่กล้านะแต่
ครับ
เอ๋รู้สึกได้เอ๋รู้มานะ
อืม
ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะพี่ปอง
ครับเหรอ
ค่ะ
เออคือโหดอะ
แต่อันนี้ละกันชื่อในเรื่องที่เอ๋เล่าไปเนี่ยขออนุญาต
ครับ
คือเป็นนามสมมุติละกันเนาะ
อาครับ
เออค่ะ
อืมคือโหดอะแค่ผมรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยทำไมผีต้องทำร้ายคนขนาดนี้ในเมื่อเด็กคนหนึ่งอนาคตกำลังสดใสนึกออกเปล่าแล้วก็ด้วยความที่เขารู้เท่าไม่ถึงการณ์เขาไม่ได้เกิดขึ้นจากการลบหลู่ด้วยนะก็แค่บอกว่าก็เป็นเด็กไม่รู้อะขนาดว่าจะจุดธูปกี่ดอกยังไม่รู้เลยแล้วก็ยังไม่รู้ที่มาของศาลด้วยแต่แค่ตั้งใจว่าก็อยากหาที่พึ่งสักอย่างหนึ่งจะสอบเข้ามหาลัยก็อยากได้มหาลัยดีๆอะนะครับอะพอวันหนึ่งน้องได้จะได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ยโอเคนะครับแล้วทำไมต้องทำให้น้องแบบเป็นโรคจิตโรคประสาทถึงขั้นไปจบชีวิตฆ่าตัวตายผูกคอตายเหมือนยูด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะเกินไปเปล่าวะคืออื้อฮือทำอะไรขนาดนั้นได้เลยเชียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ น่ากลัวจังเลยอะนะครับฉันจะทำอะไรก็ตามแต่ก็คงเป็นอุทาหรณ์นะทุกคนนะว่าจะไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนอย่างไรก็ช่วยระบุหน่อยก็แล้วกันว่าจะถวายอาหารคาวอาหารหวานจะถวายข้าวตอกดอกไม้แล้วก็บอกไปเลยเนาะนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะใช่พูดให้ชัดเจนแล้วก็จริงๆอ่ะ
เนาะ เออ
ใช้ขอเป็นแค่ว่าคำขอดีกว่าเพราะถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่าเราพูดไปว่าถ้าเราได้แบบนี้จะให้แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราลืมอ่ะพี่ป๋อง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ๆๆ
จริงไม่จริงเราไม่รู้เพราะว่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่มันอาจจะกลับมาทำร้ายเรา
ถูก ถูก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 
ขอเป็นคำขอแล้วกันอย่างเงี้ยเออ
เนาะนะครับเพราะจากฟังที่รู้เลยว่าเขาไม่รับของที่แม่กับน้องส้มเอาไปถวายเลยอะถึงขั้นปัดหล่นลงมาอะไรแบบเนี้ยแสดงว่าเขาไม่รับเลยอย่างเงี้ยส่วนตัวพี่นะเอ๋นะพี่เคยบนบานศาลกล่าวที่ศาลพระพรหมตรงสี่แยกราชประสงค์ตอนนั้นจะสอบใบผู้ประกาศ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
แต่พี่อะอันนั้นชัดเจนเลยว่าพี่ถวายช้างไม้อะฮะ
ค่ะ
ที่มีวางขายอยู่ตรงรอบๆศาลนะฮะตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้มีตังค์เนาะก็ยังเป็นเด็กนักศึกษาอยู่ฮะไปสอบใบผู้ประกาศตอนนั้นพี่ก็ขออนุญาตถวาย
อืม ค่ะ
ช้างไม้ 13 13ตัวนะตัวเล็กๆอะครับอย่างเงี้ยก็บอกเลยแต่ส่วนตัวก็พยายามกลัวว่าวันหนึ่งถ้าขอบนไปกูจะลืมไงหลังๆก็เลยบอกตัวเองว่าไม่ขอละไม่บนละอะไรอย่างเงี้ยคือถ้า
ค่ะ อา ค่ะ
ขับรถผ่านสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะยกมือไหว้ ยกมือไหว้แล้วก็
ค่ะ
ขอพรนะขอโชคขอลาภแต่จะไม่บนบานละกลัวละเออกลัวลืม
ใช่ อาพี่ <coughs> พี่ปองเหมือนเอ๋จะใช้ขอพร
อืมกลัวลืม
เหมือนกับว่า ส่วนใหญ่ถ้าจะไหว้เอ๋จะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่พี่ป๋องบอกว่า
ครับ ครับ
อะไรนะเป็นพระพรหมใช่ไหมคะ
อืมๆๆ
อย่างเงี้ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะรู้สึกเราอุ่นใจมากกว่าไม่ได้กลัวว่าเขาจะมาทำอะไรทำร้ายเราหรือเปล่า
ครับ อื มๆๆ ครับ เนาะ
แต่ถ้าเป็นอะไรที่ ผีใช้คำนี้ดีกว่ามันเหมือนการ
ครับ อืมๆๆ ครับ
ขอผีอะอันนั้นน่ะจะรู้สึกน่ากลัวค่ะ
เออๆเห็นด้วยเลยอะ
อืมค่ะ
อานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะเอ๋ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับน้องเอ๋
ค่ะ